ค่ะกราบคารวะอาจารย์หมอเขียดร.ใจเพชรกล้าเติมที่เคารพยิ่งกับคารวะคุณรู้ทุกท่านค่ะพอดีไม่สะดวกไม่มีที่วางโทรศัพท์ค่ะต้องใช้มือจับ <laughs> ก็ วันนี้นะคะจากจะมาส่งการบ้านนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อวาริสาสังทองนะคะ เป็นพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีค่ะปัจจุบันอายุ51ปี แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาวิชชารามชั้นปีที่1นะคะ จะมาส่งการบ้านนะคะ วัน เมื่อวานค่ะ อันนี้ก็เป็นความ บังเอิญหรือเปล่าไม่ทราบนะคะก็คือตอนที่เราจะมาพบแพทย์วิถีธรรมนะคะเราก็ คือ เป็นคนที่มีกิเลสเยอะนะคะคืออยากมีรายได้อยากมี รายได้อยากมีเงินอยากมีแบบธุรกิจออนไลน์นะคะเราก็ไปเรียนเราก็สมัครเรียนธุรกิจออนไลน์นะคะ ก็โราคาก็เป็นหลักหมื่น เราก็สมัครเสร็จ ขี้เกียจเรียนบ้างทำไม่ได้ท้อแท้นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ เลิกลาไปนะคะไม่ได้ทำ พอมีธุรกิจ MLM มาเขาสมัครเอาเราก็สมัครอีกนะคะความอยากตอนนั้นเราก็ยัง ไม่อ่านกิเลสได้นะคะก็คือแบบ ใครอยากให้ทำอะไรชวนก็ทำหมดเลยนะคะไม่รู้จักดูกิเลสไม่รู้จักแบบว่าหลักการของแพทย์วิถีธรรมในปัจจุบันนี้เลยทั้งๆที่เราก็คิดว่าเราก็ชอบธรรมะเราก็ชอบที่จะแบบว่าฟังธรรมนะคะซึ่ง พอเรามาเรียนรู้ของแพทย์วิถีธรรมแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันมากๆเลยสรุปสุดท้ายเมื่อวานก็มี ตัวแทนของ ธุรกิจออนไลน์ที่เราสมัครเรียนไปนะคะเขาก็บอกว่าหลักสูตรที่เราสมัครไปเนี่ยมันจะหมดอายุนะ ให้เราเนี่ยต่ออายุ เราก็ฟังแล้วก็นิ่งไปแล้วก็มองจิตตัวเองว่าเอ๊ะเราตอน เราจะพูดกับเขาว่าเราจะต่อหรือไม่ต่อดีนะถ้าไม่ต่อก็เสียดายเขาอุตส่าห์ลดราคา หลักหมื่นเหลือแค่ 4,000 ถ้าไม่ต่อเสียดายแย่เลยตอนนั้นเราก็ดูจิตตัวเองเหมือนกันนะคะว่า เราเกิดความคิดยังไงรู้สึกยังไงก็มอง ดูกิเลสตัวเองนะคะตอนนั้นว่ากิเลสมันบอกว่า อย่าเพิ่งปฏิเสธเขานะคะ คล้ายๆกับว่า ชะลอเขาไว้ก่อนเดี๋ยวฉันกลับไปคิดก่อนนะคะกิเลสมันก็สั่งให้เราพูดแบบนี้เพราะเรายังมีความรู้สึกเสียดายในส่วนลดนะคะเราก็เลยบอกเขาว่าเดี๋ยวพี่ขอคิดดูก่อนถ้า เนาะ ทีนี้พอวันนี้นะคะตอนใกล้ๆจะเที่ยงเราก็ตัดสินใจแล้วก็ ส่งไลน์ไปบอกแอดมินเขานะคะว่าสรุปตัดสินใจแล้วนะคะคงไม่ต่ออายุแล้วค่ะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากทำแล้วพี่ไม่มีความอยากคือในความอยากของเราตอนนั้นที่เราเขียนก็คือความอยากมีอยากเป็นอยากได้อะไรอย่างนี้นะคะในความอยากของเรานี่คือหมายถึงว่าแบบนั้นแต่ว่าเขาจะเข้าใจยังไงไม่ทราบนะคะแล้วก็บอกว่าพี่ไม่อยากทำแล้วพี่รู้สึกตอนนี้ไม่พร้อมแล้วแล้วก็ไม่อยากทำ ขอบคุณมากแล้วก็บล็อกไลน์เขาไปเลยเพราะว่าในความรู้สึกว่าถ้าไม่บล็อกเขาก็จะส่งกลับอะไรมาแบบว่าโน่นนี่นั่นให้เรารู้สึกรำคาญใจแล้วก็กิเลสมันก็จะเกิดอีกนะคะเพราะนั้นตัดต้นตอไปเลยไม่เอาแล้วแล้วก็กลับมามองจิตตัวเองนะคะว่าตอนนี้ถ้าสิ่งที่เราอยากจะเรียนนะคะแล้วก็เรียนเพื่อตัวเราให้มันมีความเจริญในทางธรรมนะคะก็คือคิดว่าเรามาถูกทางแล้วนั่นก็คือเราควรที่จะเรียนรู้เรื่องของกิเลสศึกษาเรื่องกิเลสว่าตอนนี้เราเป็นแบบไหนเรามีกิเลสยังไงเราควรระงับกิเลสของเราด้วยวิธีการแบบไหน สิ่งที่เราควรเรียนให้มากนะตอนนี้ซึ่งอายุ51นะคะก็คือคิดว่าต้องมาเรียนเรื่องของทางธรรมให้มากก็คือจะหยุดเรียนเรื่องทางโลกแล้วไม่เอาแล้วเพราะว่าได้ไปมากมันก็คงใช้ไม่หมดแล้วมั้งคะชาตินี้ แล้วก็ เลยจบด้วยการไม่เอาแล้วนะคะแล้วก็ตั้งใจอย่างยิ่งว่าจะพยายามเรียนในเรื่องของกิเลสเรียนเรื่องของคำสอนพระพุทธเจ้าเรียนเรื่องสิ่งที่อาจารย์ท่านสอนนะคะเพื่อที่จะได้มาลดละกิเลสของตัวเองแล้วก็ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น เพราะว่าในทางแพทย์แผน ในทางของพวทเนี่ยคือทุกคนเนี่ยแบบมีความพอเพียงแล้วก็มีความสุขในระดับที่ ไม่ต้องอาศัยอะไรมากนะคะเพราะฉะนั้น ในที่เคยแจ้งก็รู้นิดหน่อยว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะทำงานอีกสักแค่5 ปีแล้วก็จะออกมาเป็นจิตอาสาเต็มตัวให้กับพวทนี่ก็คือตั้งใจไว้อย่างนั้นจริงๆเลยนะคะส่วนณปัจจุบันนี้และก็วันนี้นะคะก็จะส่งการบ้านว่าเราสามารถลดกิเลสนะคะแล้วก็หมดความอยากในเรื่องของการเพิ่ม อะไรนะทางโลกโลกนะคะที่ให้ตัวเองแบบว่ามีโน่นมีนี่ให้มันเป็นภาระนะคะแล้วก็จะศึกษา การลดกิเลสให้มากๆเพื่อจะได้เป็นแบบว่าสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยไปสู่ความพ้นทุกข์ได้เร็วที่สุดในชาตินี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ พอมาฟังแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราได้มีพี่น้องท่านหนึ่งที่สามารถที่จะ ลดความโลภได้นะคะเราชนะกิเลสความโลภได้นะคะ เพราะว่าถ้าพิจารณาแล้วแบบเอาวริษาบอกว่าที่หามาได้ตอนนี้มันก็ พอใช้แล้วนะ สำหรับในชาตินี้ จิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนี้ถ้าเรามองดูองค์ประกอบของแต่ละท่านแล้วเนี่ย ท่านถือว่าเป็นผู้ที่มีอันจะกินกันทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเราเทียบกับการหาในแต่ละวันนะเทียบแต่ละวันว่าระหว่างการสร้างทรัพยากรหามาได้กับการใช้ไปอ่ะ เราหามาได้มากกว่าใช้เยอะเลยนะคะ แล้วต่อมาจุดใช้มันน้อยลงไปทุกที <laughs> น้อยลงไปทุกทีแต่ที่พี่น้องเรามาพูดกันตอนเช้าอย่างเช่นเสื้อผ้าก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อก่อนมันก็ยังจะได้ใช้นะถ้าอยู่ในส่วนของที่เรา คือการซื้อ ส่วนที่จะซื้อมาเสริมนะซึ่งตรงนั้นน่ะมันทำให้เสียมันทำให้ คือหามาได้ก็เสียไปจากส่วนไปส่วนนั้นด้วยใช่ไหมคะแต่ตอนนี้จุดเสียจุดรอดไปนี่น้อยมากเลย <laughs> แค่วิถีธรรมนะคะมาคำนวณที่อาหารก็แล้วกันในแต่ละวันซึ่งก็มากินน้อยอีกกินน้อยแล้วก็ใช้น้อยอีก แต่การได้มานี่มันก็ยังเท่าเดิมและยังมีกำลังที่สร้างทรัพยากรได้มากขึ้นอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าพี่น้องเราจะ รับเป็นการไปทำงานเพื่อหาเงินหรือว่าการทำงานเพื่อที่ทำงาน0 บาทเนี่ยนะคะ เท่านั้นเองตอนนี้ที่พวกเราพี่น้องเราทำอยู่แต่พอฟังแล้วเนี่ยก็อีกไม่นานอาจจะไม่ถึง5 ปีก็ได้นะคะ แนวคิดแบบนี้น่าจะไม่ถึง5 ปีเดี๋ยวก็มีเหตุปัจจัยให้ตัดสินใจได้แล้วก็มา ได้มีเวลามากยิ่งขึ้นค่ะที่เราทำงานอยู่เราก็ได้ช่วยคนกลุ่มหนึ่ง แต่ถ้าเรา ถ้าเหตุการณ์ระยะหนึ่งมานี่เรา จะมีเหตุการณ์มาในชีวิตของเรา ที่จะทำให้เราได้เลือกค่ะเดี๋ยวเอาอลิสาค่อยเลือกนะตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็ตั้งเป้าไว้ก่อนก็ได้5 ปีแต่พี่มองดูแล้วไม่น่าจะถึง5 ปี ค่ะ ก็คงได้มาร่วมกันบำเพ็ญมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้มาบ่อยๆละมาส่งการบ้านมาร่วมรายการ
ค่ะ
สายด่วนที่ได้เห็นนะคะ ยินดีที่
ใช่ค่ะ
ได้รู้จักแล้วก็มาร่วมกันบำเพ็ญค่ะ
ค่ะ
เจริญธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็รู้สึกว่าทุกท่านเริ่มมาอยู่สู่วิถีชีวิตของความเรียบง่ายนะคะ ความที่ ลดทุกอย่างลง ลดในทุกเรื่องนะคะ รวมทั้งเรื่องของการเข้าสู่เรื่องของสัมมาอาชีพค่ะ คือเห็นรู้สึกเลยว่าการที่ แต่ละคนเนี่ยค่ะ การที่จะสุดท้ายเนี่ยมาเป็นนักปฏิบัติธรรมมาเป็นจิตอาสา 100% เนี่ยค่ะ เรื่องสัมมาอาชีพเนี่ยจะเป็น จุดวัดเลย <laughs> สำหรับความรู้สึกตัวเองนะคะคือช่วงแรกเนี่ยเราก็จะต้อง มันจะแบบงานเราเนี่ยสุดท้ายเราก็จะเริ่มรู้สึกงานเราเนี่ยมันยังไม่ร้อยนะ วิชาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยมันยังมีส่วนที่เบียดเบียนอยู่นะจากเมื่อก่อนเนี่ยเราภูมิใจในวิชาชีพของเราเรารู้สึกว่าเราเป็นอาชีพที่ดีมากเลยช่วยเหลือคนอื่นนู่นนี่นั่น พอเราฟังไปเรื่อยๆเราปฏิบัติศีลข้ออื่นไปเรื่อยๆอะค่ะเรื่องของการลดการกินเนื้อสัตว์อะไรต่างๆเนี่ย สักพักเราเริ่มตระหนักค่ะว่าอาชีพที่เราทำอยู่เนี่ย มันยังไม่ร้อยและอาชีพที่ทำงานฟรีที่ตอนแรกฟังอาจารย์หมอเขียวแล้วเราก็ฟังแล้วก็ จริงเหรอมันจะรอดเหรอ มันก็จะไม่สงสัยมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างรู้สึกอย่างนั้นนะคะตามเส้นทางชีวิตเฉงและเฉงก็มองเพื่อนๆจิตอาสาแต่ละท่านเนี่ยค่ะจุดของสัมมาอาชีพเนี่ยค่ะจะเป็นจุดที่ ค่อยๆแบบว่าเริ่มมาร้อยมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ จากการที่เริ่มคิดได้อย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ นะคะมันคือเส้นทางจริงๆเลยนะคะสำหรับแต่ละท่านค่ะก็อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
เอาประสบการณ์ตัวเองแลกเปลี่ยนด้วยนะคะวาริสาตอนแรกพี่ก็คิดว่าพี่จะเกษียณสัก55 ปีอะค่ะ แต่พี่ก็เกษียณตอน52นะ เกษียณมาก่อนมันก็มีเหตุปัจจัยให้เราได้ตัดสินใจอย่างนี้ก็เลยเชื่อมโยงว่าอาวาริสาอาจจะไม่ถึงหรอกที่บอกว่าอีก5 ปีนะคะ ดร.ผุสดีมาก่อนเลยค่ะอายุน้อยนะออกมาก่อนเลย
เจ๋งตั้งเป้าว่าเจ๋งจะเกษียณตอน45
ค่ะ
คือเจ๋งมีสมมติฐานเจ๋งนะจริงๆเจ๋งก็มีเรื่องแบ่งปันอยู่ค่ะคือเจ๋งตั้งเป้าว่าแม่เจ๋งเสียตอนอายุ60แล้วเจ๋งก็สะท้อนมากเลยตอนนั้นโอ้โห แม่นะทำงานลูกจบ66ลูกจบตอนแม่อายุ60พอดีเจ๋งจบปริญญาโทน้องก็จบเน คือลูกประสบความสำเร็จปุ๊บเหมือนส่งทางเสร็จแล้วแม่จะไปเที่ยวแม่บอกว่าส่งเรื่องลูกเรียนจบเนี่ยแม่จะไปเที่ยวแล้ว นะวิถีชีวิตการส่งลูกปรากฏว่าเสียชีวิต พอมาฟังอาจารย์หมอเขียวจะบอกว่ากรรมพันธุ์ท่านอายุยืนเราก็โอ้โหแม่เราเสีย60เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะ <laughs> บำเพ็ญหรือทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าเราต้องออกก่อน60เผื่อเราตาย60นะคะ <laughs> เราคิดง่ายๆอย่างนั้นเลยนะคะเราก็ตั้งเป้าเลยว่า45เนี่ยเราจะจบวิธีการทำงานประกันทุกอย่างประกันชีวิตตอนนั้นที่ยังปิดทางโลกอะค่ะก็จะแบบ ทุกอย่างเลยฉันจะจ่ายเงินแค่ปี45ตอนอายุ45นะหลังจากนั้นเนี่ยฉันจะใช้ชีวิตละ คิดอย่างนี้ตลอดเลยฉันจะมาเป็นจิตอาสาแต่ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าจิตอาสาอะไรนะคะแต่จะมาบำเพ็ญประโยชน์จะมาทำในสิ่งที่อยากทำนู่นนี่นั่นแค่การตั้งเป้าหมายอย่างนี้ค่ะมันจะทำให้เรา มันเหมือนมัน ย่นระยะเวลาค่ะเสียงออกมาตอนอายุ37ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีวี่แววเลย <laughs> ไม่รู้ คือยังไง45นี่ก็ยังแบบตุ้งๆต่ำๆฉันจะออกได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายค่ะการที่เรามีเป้าหมายแล้วอะค่ะ มันจะทำให้เร็วขึ้นค่ะก็ยินดีด้วยนะคะที่เราเริ่มตั้งเป้านี้ไว้อะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะอาวริสาค่ะ
ออนขอโอกาส
ค่ะสาธุค่ะ
นี่อีกท่านหนึ่งที่ออกมาโดยไม่คาดหมายเหมือนกันเชิญค่ะ
ออนขอโอกาสแบ่งปันค่ะออนก็ได้มารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมแล้วก็มาร่วมบำเพ็ญกับพี่น้องมาควบคุมกับพี่น้องแบบนี้ค่ะออนก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองแต่มีเป้าหมายว่าจะออกจากงานนะคะแต่ไม่ได้คิดว่าจะออกมาเร็วนะแต่ออนก็ ตั้งอธิศีลไปเรื่อยๆนะคะก็ปฏิบัติอธิศีลไปเรื่อยๆของออนนี่มันเหมือนกับว่าธรรมะจัดสรรให้ พอโควิดมาพ่อบ้านบอกว่าไม่ต้องฉีดวัคซีนนะทีนี้ถ้าไม่ฉีดวัคซีนที่ทำงานเขาก็ไม่ให้ทำงานใช่ไหมคะเขาก็เลยได้ออกจากงานค่ะแล้วออนก็มามีงานอยู่ที่ของแพทย์วิถีธรรมนะคะมีอะไรให้ทำออนก็มาขอบำเพ็ญกับพี่น้องนะพี่น้องก็เมตตาให้งานนะคะออนก็ไม่ตกงานนะคะตั้งแต่วันนั้น ได้มาทำงานที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิตนะคะก็เลยอันนี้นะคะออนก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าเรายังไม่ได้เข้ามานะคะตั้งอธิศีลไปเรื่อยๆนะคะพอศีลเราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะธรรมะจะจัดสรรให้ค่ะแล้วมันจะง่ายมากเลยค่ะก็ตัวเราเองก็มาพิจารณานะคะว่า เราออกมาแล้วเนี่ย เราก็ฝึกกินน้อยใช้น้อยแล้วใช่ไหมคะ ไอ้ที่เอามานะจริงๆแล้วมันก็เกินทั้งนั้นแหละเราจะเอามาทำอะไรเพราะว่า ในส่วนใหญ่ก็คือออนก็มีภาระก็คือเรื่องลูกนะแต่ออกมามันก็ไม่ได้เป็นภาระมากนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือก็แค่ส่งเขาเรียนใช่ไหมคะก็ในส่วนอื่นๆมันก็มีของกินของใช้นี่มันไม่จำเป็นแล้วค่ะถ้าเกินนอกจากนั้นมันก็คือการส่งเสริมกิเลสทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นพอเราคิดได้อย่างนี้มันก็ไม่ได้มีปัญหานะคะค่ะก็ออกมาได้อย่างมีความสุขนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โห เป็นชีวิตที่ดีมากเลยนะคะก็การได้มาบำเพ็ญกับหมู่กลุ่มเนี่ยค่ะแล้วเราก็ลดกิเลสของเราไปเรื่อยๆออนเชื่อว่าออนก็ไม่อดตายนะคะออนเชื่อว่า อยู่รอดค่ะออน ค่ะการมาใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะเป็นดีที่สุดค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณอาจารย์แล้วก็ขอบคุณหมู่กลุ่มด้วยค่ะที่ให้ออนมีโอกาสได้บำเพ็ญค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะต่อไปที่อภัยเลาะค่ะ